กราบสวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ นักเทรดนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่อง สี่สองศูนย์ เทรดเพื่อชีวิตกันนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาเจาะลึกแนวกัน อ่า เป็นแนวรับแนวต้าน ที่แข็งแรงหรือโดจินำทางของเรานั่นเอง แต่วันนี้อาจจะ ไม้นี้อาจจะยังไม่ใช่โดจินำทางครับผม แต่เป็นแนวรับแข็งแรงเหมือนกัน โดจินำทางมันก็มาจากแนวรับต้านแข็งแรงแหละครับผม อ่า ไม้นี้ แนวค่อนข้างไกลนะครับ เดี๋ยวเรารอซูมดูทีเดียวเลย ขออนุญาตกอไปนะครับผม ไม้นี้เป็นการแท่งยืนยันก่อนหน้าเรียบร้อย แล้วก็มีแนวรับแข็งแรงอยู่นะครับผม เดี๋ยวกอไปเลยเพื่อไม่เสียเวลาของเรา นะครับผม ไม้นี้ผมเข้าติดต่อกันสองไม้นะครับผม เนี่ยวันนี้เป็นวันที่จบงานไวมาก เกิดเป็นแท่งอ่อนแรงขึ้นมาฮะ เดี๋ยวรอกราฟลงมา reject จึ๊กนึง reject แล้วครับผม เห็นไหม ผมก็กดเข้าไป เดี๋ยวเราไปรับชมแนวนะครับผมว่า ผมเลือกใช้แนวแบบไหนยังไง เนี่ยกราฟมันถึงมีแรงส่งผลักขึ้นเขียวแข็งแรงแบบนี้นะ อ่า เดี๋ยวไปดูแนวนะครับ นี่ ก็ไปเลยเพื่อไม่เสียเวลา เนี่ยเห็นไหมฮะ แนวค่อนข้างไกลนิดนึง อ่า สต็อปกันที่ตรงนี้ แนวที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็คือ แนวรับแข็งแรง เห็นไหมฮะ มันเป็นกราฟที่แบบ เอ้ย แนวที่แบบส่งกราฟขึ้นชัดเจนที่สุดในโซนนี้ครับผม อ่า ก็คือเนี่ย การตีของผมนะฮะ ก็คือตีเก็บเนื้อและเก็บปลายไส้มันโซนนี้นะครับ วิธีตีตีเก็บเป็นโซนๆนะครับ จะได้ไม่งง และกราฟสังเกตกราฟในโซนนี้ครับผม โซนเนี้ยกราฟลงมาเด้งขึ้นเขียวแข็งแรงครับผม ลงมาตรงนี้ก็เด้งขึ้นเขียวแข็งแรงอีก และกลับมารอบนี้ก็ขึ้นเขียวแข็งแรง สังเกตโซนดีๆครับผม โซนแรงซื้อแรงขายอะ <coughs> มันจะมี ชุดแท่งเทียนที่บอกเราอยู่ผม อันนี้ก็เป็นการอ่านแท่งเทียนนะครับ เนี่ย สังเกตแท่งเขียวใหญ่ๆพวกนี้ครับ โอ้โห เนี่ย แท่งที่สำคัญเลยคือแท่งเนี้ย ผมอ้างอิงเนื้อนี่นะครับผม เนื้อที่ส่งกราฟล่าสุดครับผม เวลาตีอะ ตีไปเลยครับ หรือแท่ง master bar นี่เอง แล้วเผอิญกราฟมาเล่นกับแนวนี้พอดีก็เลย win ไปแบบสวยๆครับผม เข้ารูปแบบเลย นะฮะ รูปแบบเราตาม pattern rejection เลยนะครับผม รูปแบบนี้คงไม่งงนะครับผม แนวชัดเจนแบบนี้ พี่ๆน่าจะพอเข้าใจกัน ถ้าติดตามผมมาสักระยะคือแนวแบบแนวรับแข็งแรงชัดเจนมากครับผมแนวนี้ และกราฟก็มาทำรูปแบบให้เรา เห็นไหมครับ ตอนเนี้ยมันลงมาทดสอบแล้วทิ้งไส้ยาวเลยบ่งบอกว่ามีแรงซื้อมหาศาลเลย แรงขายเคยลงมาเป็นแท่งแดงเต็มนะครับผมตอนแรกเนี่ยลงมาแดงเต็มนะครับผม แต่สุดท้ายมันโดนดีดขึ้นไปพรวดแล้วทิ้งไส้ยาว แท่งนี้ก็ลงมาแข็งแรงแข็งแรงก็จริงครับ แต่มันปิดบนแนวครับผมมันไม่สามารถเอาเนื้อมาปิด ใต้แนวอย่างนี้ได้ครับผมเนี่ยถ้ามันปิดเงี้ยเราก็หมดสิทธิ์เล่นเลยครับ เพราะมัน เป็น จากรับจะกลายเป็นต้านทันทีครับผม หลังจากนั้นผมเห็น pattern นี้ก็รอ reject ที่ปลายไส้ตรงนี้ครับผม ไม้แรกได้ไปตรงนี้ จึ๊กโชคดีปิดเป็น doji ไป จริงๆถ้าปิดเขียวก็จะสวยมากนะฮะแล้วแต่มันดันมาปิดเขียวแท่งนี้ผมก็เลยเข้าซ้ำไปครับผม อ่า นี่เรียกแนวรับแข็งแรง แท่งเทียนแท่งเขียวใหญ่เรียก mother bar ครับผม ก็วิธีการตีก็ตีเก็บเนื้อผม เนื้อล่าสุดที่ส่งกราฟขึ้นแข็งแรงเลยครับ อ่า เดี๋ยวมารับชมไม้ถัดไปกันเลย อ่า อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นการนำไม้แพ้ครับผม อันนี้เป็นวัน โอ ที ซี ละ อ่า ต่อจาก คลิปก่อน เพราะคลิปก่อนจบงานไปแล้วครับผมวันนั้น เดี๋ยวนี้เอาคลิป โอ ที ซี มาอธิบายกัน แนวนี้ก็เป็นแนว ต้านแข็งแรงครับผม ตรงนี้ก็นับเป็นต้านแข็งแรงและมีปลายไส้แรงขายอยู่ด้วยนะครับ นะฮะ สังเกตแนวที่ผมตี ผมตีแนวเนื้อนะครับผม แนวเนื้อนี้ เห็นไหมครับ โอเค แล้วก็สังเกตปลายไส้พวกนี้ผมจะมีแรงอยู่ ก็อันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดของผมครับ เดี๋ยววิเคราะห์ข้อผิดพลาดกันเลย ว่าเราพลาดอะไรกันบ้างไม้นี้ มาวิเคราะห์กันนะครับ นี่ก่อไปเลย ไม้นี้เทรดแพ้ไปครับ เอา ปั๊บ อ่า ข้อผิดพลาดแรกเลยคือ ผมอะ สวนแท่งแข็งแรงเห็นไหม นี่ตรงนี้ มันคือแท่งเทียนบ่งบอกว่าแรงซื้อมันกลับตัวมาอย่างแข็งแรง แต่แนวนี้ใช้ได้นะผม แต่มันถูกทดสอบกี่ครั้งแล้วล่ะ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้าครับผม อย่างที่ผมบอก แท่ง กราฟที่ดีก็ประมาณ ทดสอบไม่เกินประมาณห้าครั้งนะผมกำลังดี ถ้าเจ็ด ถ้าแปดนี่มีโอกาสทะลุแล้ว แต่ผมก็ดันฝืนไปเล่นก็เรียบร้อยผมไม้แรกเปิดมาแบบ โอ้ ผิดพลาดมากเลยครับ และที่สำคัญคือ กราฟมันกลับตัวมาจากแนวรับแข็งแรงด้วยนะว่า เนี่ย เป็นแนวโดจินำทางเหมือนกันเห็นไหมครับ กราฟมันเล่นกับแนวนี้ขึ้นไป แท่งนี้ยืนยัน แท่งนี้ขึ้นต่อ อ่า แล้วผมก็ไปดักศูนย์ที่ <laughs> แนวต้านข้างบนที่มันทดสอบบ่อยด้วย แล้วก็ขึ้นมาแข็งแรงด้วยนะครับ แท่งเขียวแข็งเขียวแข็งแรงวันนี้อย่าไปสวนนะครับผม วันนี้เอาข้อผิดพลาดมาวิเคราะห์ให้ชมกัน ก็ ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวไปรับชมไม้ต่อไปกันเลย ไม้นี้ก็จะเป็นแบบโหแนวชัดเจนมากผมและกราฟวิ่งสวยมากเลย เป็นโดจินำทางที่ส่งกราฟขึ้นชัดเจนนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูจังหวะ reject นิดนึง จึ๊กเห็นไหมฮะ จังหวะ rejection แปลว่ามีแรงซื้อเข้าแล้ว อ่าเรา run ไปเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลา เปิด speed ไปเลยนะทางนี้มันจบเขียวสวยอยู่แล้ว อืม โอเคครับ เดี๋ยวมาวิเคราะห์แนวนี้กันนะครับ แนวที่ผมใช้เนี่ย พยายามหาโดจิให้เจอครับ โดจิไม่พอ โดจิมันต้องส่งกราฟขึ้นชัดเจนไหมเห็นไหมฮะจึ๊กปาง แต่นี่เป็นแนวย่อยผมเพราะส่งกราฟได้แค่สองแท่ง แต่เป็นสองแท่งที่แข็งแรง และแนวต้านก็อยู่ตรงนี้ มันก็เลยมีระยะวิ่งนะครับผม จากแนวเนี้ยไปหากรอบบนเนี่ย มันมีระยะให้แท่งเทียนผมอะจบเป็นเขียวได้หนึ่งแท่ง ผมก็เลยตัดสินใจเข้า เนี่ยผม ตรงนี้เป็นแนวโดจินำทางเหมือนกัน แต่ทำไมผมไม่เลือกใช้ ก็มันยังส่งกราฟไม่ชัดเจนนะครับ แล้วมันไม่ใช่โดจิตัวล่าสุด โดจิที่ดีต้องเป็นโดจิตัวล่าสุดนะผม ยิ่งแนวล่าสุดเท่าไหร่ก็ น่าจะไม่ไม่เชิงว่าจะดีครับผม แต่ก็ใช้ได้ครับ เนี่ยก็เป็นให้ดูแนวและก็จังหวะ rejection ในไม้นี้นะครับ อ่า หวังว่าจะได้ประโยชน์จากไม้นี้ เดี๋ยวไปรับชมไม้ถัดไปกันอีกสักหนึ่งไม้ครับ อ่า มารับชมไม้นี้กัน ผมเปิดกราฟมาเจอแนวพอดีเลยตีแนวปุ๊บ อ่า เตรียมใส่แล้วครับผมนี้รอ rejection อย่างเดียวครับ แหมแนวนี้เป็นแนวที่สวยมากๆ แต่บางคนอาจจะมองว่ากราฟมันแนวทับซ้อนเยอะก็จริงครับ แนวทับซ้อนเยอะจริง แต่ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลในการเข้าว่าผมเดี๋ยวมาเจาะลึกกันหลังจบแท่งนี้ รอ reject จึ๊กนะครับ เห็นไหมเห็นจังหวะ reject เมื่อกี้ไหมนิดเดียวครับผม ถ้าเป็นแนวที่ดีอะ reject นิดเดียวมันก็ชนะได้ครับ จะ reject แรง reject เบาไม่สำคัญครับผมสำคัญที่การเลือกแนวของเราครับ ถ้าเลือกแนวดีจะไม่มี reject ก็กดได้ครับผมถ้าแนวมันดี มันก็อาจจะเปลี่ยนสีให้เราได้นะ เดี๋ยวไปรับชมกันว่าผมเข้าเพราะอะไรเลือกแนวเพราะอะไรนะครับ แนวที่ผมใช้อ้างอิงก็คือโดจินำทางเช่นเคยนะครับ สังเกตในตัวเทาๆนี้ไหมฮะ นี่โดจิเนี่ย หน้าตาเทาๆเดิมๆไหมครับผม นี่และกราฟถูกทดสอบกี่ครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครั้งนี้ครั้งที่หกกดขึ้นได้สบายครับผม ก็ยังไม่เชิงทะลุครับ กราฟเนี่ย break out ขึ้นมาสังเกตครับผมส่งกราฟขึ้นแข็งแรงลงมาส่งกราฟขึ้นเห็นไหมพยายามหาแนวที่มันลงส่งกราฟขึ้นส่งกราฟขึ้นอย่างเงี้ยอย่างน้อยมีจุดสัมผัสสักสองครั้งอย่างเงี้ยครับผมและกราฟแท่งเนี้ยลงมาแข็งแรงก็จริงครับ แต่ผมกล้าสวนไง เพราะผมมั่นใจในแนวครับผมแล้วก็แนวซ้อนการมองระยะแนวซ้อนคือเนี่ยครับผมวิธีตีแนวซ้อนก็คือ ตรงนี้เป็นแนวใช่ไหมมันเด้งขึ้นเหมือนกันตรงนี้ก็เด้งขึ้นเนี่ยอันนี้เขาเรียกแนวทับซ้อนนะครับ แนวทับซ้อนเราก็ตีไปเลยป๊าบอย่างนี้ และปลายไส้ ปลายไส้นี่ตัวสำคัญเลยครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ มันพอมีระยะให้กราฟเราวิ่งครับ พอมีระยะให้กราฟเราวิ่ง จบเขียวได้ครับผม แต่ถ้าขึ้นไปสูงนี่เห็นไหมฮะ ปลายไส้เนี้ยมันโดนตบลงมาแล้ว พอโดนแนวซ้อนปลายไส้ตรงเนี้ย เห็นไหมฮะ ไส้ตรงนี้ก็สำคัญมากๆเลย ประมาทไม่ได้เลยถ้ามันขึ้นไปแรงกว่านี้อาจจะโดนตบมาแพ้ได้นะครับผมวัน โอ ดี ซี เนี่ย อันตรายครับ หวังว่าแนวนี้คงจะมีประโยชน์นะครับ อ่า แนวนี้เป็นแนวค่อนข้างชัดเจน ไม่สงสัยอะไรกันใช่ไหมครับ ถ้าสงสัยคอมเมนต์ถามมันไว้ได้เลย เดี๋ยวผมมาตอบให้ทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมไม้ถัดไปกันเลยครับ สำหรับไม้นี้ก็เป็นไม้จบงานของเราแล้วนะครับผม นี่เป็นไม้สุดท้าย ก็ลดความเสี่ยงหน่อยครับผม หกจุดสี่ พอ เนี่ยครับผม กำลังดูอยู่ ลังเลอยู่ครับผม ตอนจังหวะนี้ไม่ค่อยได้ใช้รูปแบบนี้ครับผม <laughs> จึ๊ก reject แล้วไปเลย กดเลยครับ นี่ อันนี้เป็นเทคนิค trend line ระยะสั้นของอาจารย์จ๊อบนะครับ ลักจำเข้ามา <laughs> เนี่ยครับผม trend line สั้นๆก็มีแรงซื้อแรงขายได้ ถ้าซูมไปประมาณ ห้าวิ สิบวินะครับผมจะเจอ จะเจอพวกแท่งเทียนขึ้นเป็นเทรนสวยครับผม ถ้าแท่งเทียนลักษณะนี้ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่าผมเข้าเพราะอะไรนะครับผม นี่จังหวะนี้โอ้โห เหมือนจะจบแพ้แต่ชนะเฉย นี่ตี trend line ดูครับ นี่สองเส้นนี้ ปั๊บ โอเค trend line เรามาวิเคราะห์กันนะครับ กราฟเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือ แนว doji นำทางเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ผมจะตีเก็บเนื้อและเก็บไส้นะครับผม วันนี้สอนวิธีตีไปเลย doji นำทางขึ้น ตีข้างล่างครับผม doji นำทางลง ตีข้างบน เห็นไหมครับ อันนี้ doji นำทางลง ส่งกราฟลง เราก็ตีด้านบน ถ้า doji นำทางขึ้น ส่งกราฟขึ้น เราตีด้านล่างครับ เนี่ย หลังจากนั้นมันก็ขึ้นไปแข็งแรงเลย หลังจากนั้นลงมาอีก แท่งนี้ผม เป็นแท่งยืนยันเราแล้วใช่ไหมฮะ ปกติเราต้องเล่นแท่งต่อไป แต่แท่งต่อไปมันไม่ลงมา reject ให้ครับผม ผมก็เลยอดเข้าไป เป็นอาการเสียดายแล้วด้วยครับ <laughs> จังหวะเสียดายก็เลยมารอเล่นจังหวะนี้ สังเกตปลายไส้นะครับผม อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆที่ผมลักจำมาจากอาจารย์จ๊อบครับ <laughs> อาจารย์จ๊อบ trend line ระยะสั้นนะ สังเกตไส้ที่ยกตัวขึ้นครับ ปลายไส้ล่างทั้งล่างทั้งบนนะยกตัวขึ้น บ่งบอกว่า เทรนกำลังเป็นขาขึ้นครับผม นี่เทรนย่อยๆตรงนี้แหละ มันกำลังเป็นขาขึ้นนะ เทรนน้อยๆอย่างเงี้ยเห็นไหม ถ้าเปิดไปดูประมาณห้าวิสิบวิเจอเป็นกราฟเป็นเทรนขาขึ้นสวยนะครับ ก็คือผมก็รอ reject นะครับผม รอ reject เหมือนเดิมเลยตรงเส้น trend line เนี่ย พอมาลงมา reject ปุ๊บ อ่า ผมว่ากดเข้าได้ทันทีโดยไม่ต้องลังเลครับผม อันนี้เป็นรูปแบบที่แบบไม่ต้องรอให้กราฟมาถึงแนวผม บางคนใจร้อนก็นำไปใช้ได้ครับผม พอกราฟมันไม่ลงมา reject ที่แนวนะครับ แนวยังสวยเลยนะแต่มันไม่ลงมาเล่นนะครับ เรา ต้องใช้ความรู้อื่นเข้ามาประกอบนิดหน่อยครับผมจะรอเล่นแต่แนวก็อาจจะได้ออเดอร์ช้าครับผม ต้องนำมาประยุกต์นิดนึง เราหวังว่าวันนี้พวกพี่ๆ เพื่อนๆ จะได้ประโยชน์จากคลิปเจาะลึกแนวรับต้านกันนะครับ อ่า ถ้าชอบหรือไม่ชอบไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าครับผมนะคงจะทำคลิปให้เรื่อยๆนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ